ท่านสมเด็จที่มาจากนรกท่านโกรธผมท่านบอกว่าผมเนี่ยเป็นศัตรูกับกัมพูชาผมขอยืนยันนะครับผมเชื่อว่าท่านสมเด็จฟังอยู่แล้วคงมีคนแปลผมไม่ได้เป็นศัตรูกับชาวกัมพูชากูไม่ชอบมึง เพราะมึงระยำ ได้ข่าวว่าจะจัดทีมมือปืนมายิงผมในกรุงเทพเฮ้ยผมไม่ใช่หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะของคุณที่มาเที่ยวแล้วคุณก็ส่งมือปืนตามมาแล้วมีคนชี้เป้ายิงเสร็จแม่งขึ้นรถกลับบ้านไปเช็คประวัติกูดีๆไอ้ฮุนเซนมีคนเขาถามผมบอกว่า จะบอกว่าสมเด็จจากนรกนี้เป็นเฮียนั้นจะแรงไปหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ครับถ้าไม่พอใจเอาใหม่ท่านผู้ชมตั้งใจฟัง สมเด็จมหาเตโช คชสารสมสู่ ท่านผู้ชมไปแปลเอาเองแล้วกันผมไม่มีอะไรพูดสมเด็จมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรก